ไม่มีการตอบแทนใดที่จะทดแทนบุญคุณมารดาบิดาได้นอกจากให้ข้อธรรมสี่ประการนี้พระองค์บอกเลยว่าแม้เธอจะแบกแม่และพ่อด้วยบาทั้งสองข้างทำการนวดทําการอาบบีดฟันท่านอย่างดีท่านอุจละปัสวะลงบนบ่าของเราทั้งสองข้างตลอดทั้งหนึ่งปีการกระทำอย่างนี้ ยังไม่ชื่อว่าบุตรนั้นทําแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลยเพราะอะไรเพราะมารดาบิดานั้นเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรแต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทาคือศรัทธาในตถาคตยังมารดาบิดาผู้ทุศิลให้มีศิลสมปทาให้ท่านมีศิลห้า ยังมารดาบิดาผู้มีความตรณีให้มีจากาสัมปทาให้ท่านมีการเสียสละการแบ่งปันยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาให้ท่านเห็นอริส,สัตสีให้ท่านรู้ว่าละนิวรห้าแล้วเกิดปัญญาชื่อว่าอันบุตรนั้นทําแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดและก็จบด้วย เพราะมารดาบิดานั้นกําลังได้ความเป็นอริยะบุคคลขึ้นมาช่วยได้ตลอดสังสารวัตรเลยโยมให้เงินทองขนาดไหนพระผู้มีพระภาคบอกว่าแม้จะยกราชะสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนโยมช่วยท่านได้ชาติเดียวแต่ถ้าโยมให้คุณธรรมสี่ประการโยมช่วยได้ตลอดสังสารวัตนะนะ